รถมา เป็นกาดยามเช้าของหมู่บ้านน้องพิมพ์เองนะเจ้า มาเจ้า น้ำพริกจิ๊กุ่งเจ้า หนึ่ง สวัสดีเจ้า โอมาช่วยพาคุยเมืองแควไปกะ วันนี้นะเจ้าน้องพิมพ์ก็จะมาเดินแอ่วซอยในหมู่บ้านซอยนี้เลยนะเจ้า เป็นเส้นหลักของหมู่บ้านเลยนะเจ้า แต่ว่าวันนี้เนี่ยน้องพิมพ์ไม่ได้มาเดินธรรมดานะเจ้า น้องพิมพ์มีเซอร์ไพรส์ตัว เพราะว่าน้องพิมพ์เนี่ยจะต้อนรับสมาชิกใหม่นะเจ้า เดี๋ยวก่อน น้องพิมพ์อุบไว้ก่อนนะเจ้า บ่บอกเตื้อนะเจ้า ไปเจ้า ส่วนนี้เป็นถนนกลางของหมู่บ้านนะเจ้า ที่ใช้เดินทางไปทำงาน ไปโต้ง หรือว่าไปโกดังหอมต่างๆ นะเจ้า หมอกลงนะเจ้า หรือว่าบางตี้ก็จะฮ้องว่าเหมยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นกาดยามเช้าของหมู่บ้านน้องพิมพ์เองนะเจ้า
ปั๊บ มันจะดังปั๊บนี่เลย
มาเจ้า น้องพิมพ์จะลองมาเล่นแบบสูตรคนมืออาชีพนะเจ้า เจ้าว่าให้มีช่องอากาศ มีช่องอากาศ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม
ได้ก่อ
แต่
หูน้อยหนึ่งแล้วบ่ค่อยดัง
เดี๋ยวน้องพิมพ์จะปาไปบุ่นโข่นะเจ้า นี่เจ้า อันนี้ผักบุ้งนะเจ้า ต้องไปผ่อก่อนนะเจ้าว่าสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านก่อน นั่นไงอยู่นู่น ไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ย ว้าย ตุ้ย ตุ้ย ไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ย
อยู่แก่ ก็อยู่แก่ ก็อยู่แล้วก็กำ
นี่นะเจ้า ชื่อว่าน้องชิมอนนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ตี้บ้านย่าบัวคำมีสามเมนูนะเจ้า เมนูแรกก็เป๋นป๋าปิ้งนะเจ้า แยพูอองแก เมนูตี้สอง อันนี้จะเป๋นแก๋งบ่าฟักใส่แคบหมูนะเจ้า ภาษากะเหรี่ยงก็จะฮ้องว่า ออพ่อเลิงเคแซ อันนี้ต๋ำน้ำพริกจิ๊กุ่งนะเจ้า ภาษากะเหรี่ยงบ้านน้องพรีมก็จะฮ้องว่า ทะเลข้อไหลนะเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า หวานมาก หวานๆ หอมๆ อะ มันๆ หน่อย ป๋าปิ้งเจ้า หอมมาก เดี๋ยวน้องพรีมจะมาลองน้ำพริกจิ๊กุ่งนะเจ้า มาเจ้า น้ำพริกจิ๊กุ่งเจ้า หนึ่ง หอมๆ พริกบ่เผ็ดเลย อร่อยมาก หอมๆ เค็มๆ หน่อย แล้วก็ความเผ็ดของพริกนิดนึง กรอบๆ ของจิ๊กุ่งนะเจ้า จะใดคลิปนี้นะเจ้า น้องพรีมต้องขอจบเพียงเท่าอี้ก่อนนะเจ้า ที่ได้ผุยหมองแควกะโยกะ ลู่แน่นะเคยหนังรับชมเยจะคลิปอ๋อ คลิปนี้เยจะรีบไปเหรอ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย